สวัสดีครับ นี่คือรายการ RealFlim รายการที่จะทำให้คุณได้เกรดความรู้และสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำหนังครับ พวกเราได้รวบรวมให้คุณแล้วที่นี่เลยครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่ทำหนังไม่ว่าจะเป็นหนังเล็ก หนังใหญ่ หนังสั้น ก็ต้องมีช่วงที่หัวตัน คิดบทไม่ออกกันบ้าง เอาจริงๆแล้วการคิดบทเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดมาก หรือคิดไปให้ไกลตัวอะไรขนาดนั้นครับ ลองหยิบเอาเหตุการณ์ใกล้ๆตัว มาลองสร้างเป็นบทหนังแค่นั้นก็ได้เหมือนกันครับ สมมติว่าเราต้องตื่นไปมหาลัยตั้งแต่เช้า แต่ลืมทำการบ้านส่งอาจารย์ แค่นี้ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วครับ ที่เหลือเราแค่ต้องรู้ว่าจะเล่าเรื่องต่อไปยังไงให้สนุกครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการคิดบทยังไงให้ออก เพื่อที่จะนำไปพัฒนาและต่อยอดเป็นเรื่องราวในฉบับของเราเองได้ในอนาคตครับ ทุกคนก็คงจะมีเพื่อนคนหนึ่งเวลาที่มันทำอะไร มันก็มักจะมาเล่าให้เราฟังอยู่เสมออย่างเช่น
เออมึงเมื่อวานกูไปคาเฟ่ร้านหนึ่งมาชาเขียวอร่อยมากเจ้าของร้าน friendly เวอร์
จริงป่ะ
จริง
ต้องไปโดนกับกูอีกรอบแล้วป่ะ
ปะเลิศ
บางทีเมื่อเราได้ฟังแบบนี้ เราก็จะคิดไปเองว่ามึงเล่าอะไรของมึงเนี่ยไม่เห็นน่าสนใจเลย แต่ในทางกลับกันถ้าเพื่อนเล่าแบบนี้
มึงเมื่อวานอ่ะกูไปคาเฟ่ร้านหนึ่งมากูนั่งกินชาเขียวอยู่ดีใช่ไหมเจ้าของร้านมาจากไหนไม่รู้อยู่ก็เดินมาด่ากูเฉยเลยโคตรโมโหเลยไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไปทำอะไรให้มัน
ไม่รู้กูนั่งของกูอยู่ดีๆมาจากไหนก็ไม่รู้มาด่ากูเฉยเลย
เขาทะเลาะกับผัวหรือเปล่ามึง
เออกูว่าโดนผัวด่ามาแน่เลย
เออ
เห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมล่ะครับว่ามันน่าสนใจขึ้นมาทันที นั่นก็เพราะว่าเนื้อเรื่องมันมี conflict เกิดขึ้นนั่นเองครับงงใช่ไหมล่ะครับว่า conflict มันคืออะไร ถ้าจะให้พูดกันแบบเข้าใจง่ายก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวละคร หรือว่าตัวละครได้พบเจอเผชิญหน้าหรือเหตุการณ์นั้นๆครับอย่างในวิดีโอตัวอย่างฝั่งแรกเนี่ยก็คือตัวละครที่ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรเลย เดินผ่านกันไปเฉยๆแต่ถ้าให้เทียบกันกับอีกฝั่ง ซึ่งมีเหตุการณ์หรือมีปัญหาเพิ่มเข้ามาทำให้คนส่วนมากเลือกที่จะดูฝั่งนั้นมากกว่าครับเพราะอยากรู้ว่าตัวละครจะแก้ไขปัญหายังไง อีกสิ่งที่จำเป็นที่ต้องระบุในบทหนังและทำให้เรารู้ว่าจะทำหนังแนวไหน หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าชอง ซึ่งชองก็สามารถแบ่งออกได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหนังผีหนังตลกหนังรักหนังสงครามหนังไซไฟหนังสืบสวนหนังดราม่าหนังฆ่ากันหนังระทึกขวัญแล้วไปถึงหนังเอ็กซ์ด้วยครับ และไม่ได้อ่านว่า genre แต่อย่างใด ถ้าเราสามารถบอกได้ว่าเราจะทำหนังช่องไหน แนวทางหนังของเราก็จะเป็นไปอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นครับหลังจากที่เราได้ทำความรู้จัก conflict กับชองแล้ว บางคนก็อาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวเลือกไหนมาทำเป็นหนังดี ไม่เป็นไรครับ เรายังมีตัวช่วยให้คุณอีกหนึ่งอย่าง ผมจะขอเสนอสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมคิดบทหนังออกได้หลายเรื่องเลย ซึ่งนั่นก็คือ premise ครับ อ้าวงงดิ premise คืออะไร premise ก็คือแนวความคิดง่ายๆที่ใช้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างว่าหลักการ what if ครับ หลักการนี้จะใช้ความคิดแบบธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นจริงก็ได้ หรือจะใช้กับความคิดที่เวอร์วังอลังการเกินจริงก็ได้เช่นกันครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกว่า premise คืออะไร เดี๋ยวเราไปคิดตามกับตัวอย่างหนังที่ผมจะยกขึ้นมานะครับ เรามาเริ่มกันที่ premise ของหนังเกินจริงกันก่อน เรื่องแรกนะครับโดราเอมอนเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแมวหุ่นยนต์ในโลกอนาคตที่ย้อนเวลากลับมาช่วยเหลือเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโดมิตะ โดย premise ของเรื่องก็คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเด็กขี้แพ้ได้รับของวิเศษจากแมวหุ่นยนต์จากโลกอนาคตสไปเดอร์แมนเป็นเรื่องราวของหนุ่มขี้แพ้คนหนึ่งที่โดนแมงมุมกัด และทำให้มีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ ซึ่ง premise ของเรื่องก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโดนแมงมุมกัดและมีพลังวิเศษ Train to Busan เป็นเรื่องราวของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอดบนรถไฟจากฝูงซอมบี้นับพัน ซึ่ง premise ของเรื่องก็คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโลกของเราเกิดมีซอมบี้ขึ้นมา ส่วนนี้จะเป็น premise ของหนังธรรมดาธรรมดาครับ Fan Day เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่สวมรอยเป็นแฟนกับผู้หญิงที่เขาแอบชอบ โดยเขามีเวลาเพียงแค่1วันก่อนที่ผู้หญิงจะความจำเสื่อม ซึ่ง premise ของเรื่องก็คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถเป็นแฟนกับคนที่เราชอบได้แค่1วัน จอห์นวิกเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียหมาอันเป็นที่พึ่งในใจสุดท้ายของเขา เขาจึงออกตามล่าคนที่ฆ่าหมาของเขาให้หมด ซึ่ง premise ของเรื่องก็คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหมาของอดีตนักฆ่ามือหนึ่งถูกฆ่าตาย ซึ่งจริงๆ แล้วเราอาจไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องไกลตัวอะไรขนาดนั้น เรื่องใกล้ตัวของเราก็สามารถนำมาทำเป็น premise ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราท้องเสียแต่เข้าห้องน้ำไม่ได้
ปวดขี้เหรอ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราแอบชอบเพื่อน
เธอ ไปที่ห้องเราปะ
ทั้ง 3 อย่างที่ผมเล่ามา ถ้าหากว่าคุณยังคิดบทไม่ออก แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับคนดูอย่างเช่น ความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่ ซึ่งเราก็สามารถนำคำพูดนั้นไปพัฒนาเป็นบทได้ครับ โดยเราเรียกสิ่งนั้นว่าธีมครับ ธีมหรือแก่นเรื่องคือ message ที่หนังต้องการจะบอกกับคนดู ซึ่งมันไม่ได้บอกโดยตรงจากบทพูดของตัวละคร แต่มันมาจากการที่ตัวละครดำเนินเรื่องไปจนถึงเป้าหมายในช่วงท้ายของเรื่องครับ ข้อดีของธีมนั่นก็คือการเอาไว้เช็คบทว่าออกนอกลู่นอกทางไหม หลุดธีมหรือเปล่า ถ้าหลุดควรแก้ที่เนื้อเรื่องไม่ได้แก้ที่ธีมนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจธีมของเราได้มากขึ้น เรามาลองดูตัวอย่างหนังเหล่านี้กันได้เลยครับ ธีมของสไปเดอร์แมนก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ธีมของ The Snake นั่นก็คือธรรมะย่อมชนะอาธรรม ธีมของ Long Live Love ก็คืออดีตไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ ซึ่งหนังแต่ละเรื่องก็จะมีธีมพาหนังของเราไปสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจน แต่หนังบางเรื่องก็จะมีธีมย่อยๆ เพื่อที่จะสอดแทรกแง่คิดอะไรบางอย่างให้กับคนดูได้ครับ ตัวอย่างเรื่อง Train to Busan ธีมหลักของมันก็คือสัญชาตญาณดิบของมนุษย์มักออกมาในช่วงเวลาที่คับขัน ส่วนธีมย่อยก็คือความรักของพ่อกับลูกนั้นยิ่งใหญ่เสมอ หากเรามีธีมในหนังมากเกินไป ก็จะทำให้หนังของเรามีทิศทางที่กระจัดกระจาย ไม่รู้ว่าหนังต้องการจะสื่ออะไร ดังนั้นการมีธีมหลักเพียงแค่ธีมเดียว ก็จะเป็นเส้นนำหนังที่ชัดเจน เพื่อนำหนังไปจนถึงตอนจบ ซึ่งตอนจบตัวละครก็จะบรรลุธีมที่เราตั้งไว้ และคนดูก็จะเข้าใจแง่คิดของหนังที่คนสร้างหนังต้องการจะสื่อครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามา ถ้าคุณยังคิดบทไม่ออก และผมก็มีตัวช่วยให้คุณสุดท้าย ซึ่งนั่นก็คือ ChatGPT ครับ ผมล้อเล่นครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนเขียนบทนะครับว่าจะเลือกใช้วิธีไหนเพื่อให้หนังของเราออกมาดีที่สุด บางคนคิดบทร่วมกันมี premise และธีมเหมือนกัน ยังสามารถตีความให้ชองแตกต่างกันได้ นั่นก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่าเรื่องนะครับ ทั้งหมดที่ได้ฟังกันในวันนี้ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันดูนะครับ หากคุณมีเรื่องที่อยากจะเล่าเรื่อง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
Life could be a dream if I could take you up in paradise.